สวัสดีสวัสดีชาว YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้จะพามาดูเจ้าวิคเตอร์ สามสิบสี่ คันนี้นะ สมาชิกใหม่เราเมื่อสักประมาณ ห้าหก เดือนที่แล้วนะครับตอนมาก็ อ่าขี้เหร่ขี้เหร่นะครับตอนนี้พี่กึมดูแลรักษานะ ใส่หางอ่า หางก็ใส่บางฝุ่นแล้วก็เนี่ยล้างคัสซีนะครับอ่าหางก้างจะเป็นลักษณะแบบนี้ล้างก็ต้องเดี๋ยวไปดูว่าพี่แกล้างยังไง มันเหนื่อยแค่ไหนวันนี้จะพามาดู ว่าเขาเปลี่ยนใส่สเกิร์ตนะครับว่าโฉมหน้าตาเขาจะเปลี่ยนไปประมาณไหน แล้วเองเลี้ยงรุ่ยแล้วเองถอยจะมานะมาคือบ้านเรามาไทยสเกิร์ต นี่นะครับ หางก้างก็จะ ต้องมุดล้างคัสซีประมาณนี้นะครับถ้าใครใช้หางก้างอยู่เขาก็จะเข้าใจเลยแต่ถ้าเป็นหางพื้นเขาก็ไม่ได้มุดเข้าไปหรอกส่วนมาก นะ เดี๋ยววันนี้จะพาดูโฉมข้างหน้านะครับว่าแกใส่ที่ไหนยังไงเดี๋ยวจะให้แกถอยให้สักนิดนึง โยเคทนอลนี่กับบานหรอทนอลนี่กับพอ ครับรบกวนพี่กันหน่อยว่าให้เพื่อนๆเอาไป อ่าเป็นแบบนะครับว่าใส่กี่นิ้วใส่มาจากไหนและสภาพเดี๋ยวจะมีภาพเดิมขึ้นให้ดูนะครับว่าก่อนนั้นหน้าตามันจะประมาณนี้พอเปลี่ยนแค่สเกิร์ต ตัวเดียวเนี่ยมันจะเปลี่ยนหน้าตามันจะเปลี่ยนไปประมาณไหนนะครับเดี๋ยว ชมรอให้พี่แกล้างเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่แกจะถอยให้นิดนึงพอได้ดูข้างหน้านะครับมันติดต้นตะขบ นะครับ เนี่ยพี่ก็ล้างเสร็จแล้ว ล้างยันต้อง ฮะ ขึ้นตู้ ล้างยันคัสซี่นะครับแล้วก็อ่า พี่แกจะยังไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเยอะนะครับ ก็จะมีเพิ่มเติมอ่าตัวไฟถอยแบบนี้นะฮะที่พี่แกใส่ แล้วก็ล่าสุดก็ มีประจัดสเกิร์ตมาอ๋อไฟราวข้างนะครับพี่แกก็ใส่แบบนี้ เพิ่มเติมแล้วก็มีบางฝุ่นนะ บางฝุ่น ให้ดูอีกทีหนึ่งจริงๆหางตัวนี้เป็นหางเสียโป้งนะเสียโป้งเขาใส่ไว้แล้วนะครับ นี่แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะถามพี่แกนะครับว่าหางเอ้ยว่าสเกิร์ตนะครับกี่นิ้วแล้วก็ซื้อมาจากไหนนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทร ไว้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ โอเคให้ลอง ลองโอเคแล้ว อ่า อ๋อก็จะเดินหน้ามานี่ <coughs> มาโห เพื่อนๆดูทรงเป็นยังไงบ้างนะ สวยนะครับสวยเดี๋ยวผมจะ อ่าแปะแปะภาพเก่านะฮะ อ่าวันที่มาวันแรกนะที่ผมไปถ่ายวันแรกนะเดี๋ยวจะแปะขึ้นมุมจอด้านซ้ายเปรียบเทียบกันเลยอ่ะดูกันชัดๆ ดูกันชัดๆไปเลยเนี่ยเดี๋ยวผมแปะข้างซ้ายให้ดู นี่นะภาพเก่าจะจะประมาณนี้นะด้านซ้ายมือ พี่ดับเลยก็ได้พี่ พาดู อ๋อยึดประมาณนี้นะครับยึด พี่ถามหน่อยพี่ พี่ขอเสียงเข้าเข้าคลิปหน่อย <coughs> ฮะ สวัสดีครับอ๋ออันนี้เดี๋ยวผมพี่เอาไหม
ไม่เอาเอาไว้เนี่ย
อ่าเดี๋ยวผมเอาไปถ่ายเข้า ถ่ายแล้วก็เปะ <coughs> ของของพี่นี่ ร้านอยู่ที่ไหนนะพี่
ชลบุรี ไอ้ใบพัด
เส้นใบพัด
อืมก่อนถึง
และและอันนี้มันกี่นิ้ว
เจ็ดนิ้ว
เจ็ดนิ้วแล้วเขาใส่น็อตกี่ตัวพี่ จำได้ได้ดูไหม
น็อต ของตัวมันเองของของตัวมันเองก็ตัวยึดตัวหลังตรงบันได
เท่ากับตรงนี้ตรงมุมนี้น่าจะสอง
โอ้ของมันของ
เยอะเลยอ่ะ
ของของฮีโน่มันเยอะ
อ๋อก็ใส่ตามน็อตเดิมเลยแล้วก็เพิ่มด้านข้างอีกสอง
ไอ้ข้างหน้า เออ ใช่ใส่ตัว
อันนี้ อันนี้ไอ้ว่ากี่นิ้วนะเมื่อกี้
เจ็ดนิ้ว
เจ็ดนิ้วอันนี้ แล้วราคาเท่าไหร่พี่
สามพันสามลด
สามสาม
ลดอยู่ที่เราพูดขอลดได้เท่าไหร่
อ๋อเขาตั้งที่สามพันสามเส้นใบพัดก็คือเขา
ใช่
เขาเปิดอยู่ข้างทางมองมองมองเห็นง่ายไหมร้านเขา
เสร็จสับเลยใช่เลย มองเห็นร้านร้านมองเห็นอยู่ซ้ายมือ
อ๋อ อ๋อโอเคครับ สามพันสามนะเพื่อนๆเดี๋ยวร้านผมจะแปะอ่านามบัตรไว้ให้ อ่ามุมจอด้านซ้ายนะครับเผื่อใครสนใจนะไม่ไม่ต้องไปถึงประจวบเนาะทีนี้ก็มี ก็สภาพประมาณนี้น็อตยึดน็อตเดิมตรงข้างหน้านี่แกบอกว่าหลายตัวเลยนะเดี๋ยว โอ้โหทุกตัวเลยนี่หว่า ทุกจุดเนี่ยน็อต แข็งแรงนะเพื่อนๆ
ไม่ ไม่ได้เจาะไอ้ตัวคอนโซลรถเจาะแต่ตรงบันไดที่
อ๋อ ไม่ได้เจาะตรงสเกิร์ตนี่คือไม่ได้เจาะเลยใช้รูเดิมน็อตเดิมแต่ว่าเจาะอ่าเพิ่มตรงราวบันไดข้างตรงนี้ นะ ก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ สามพันสามนะครับอยู่ที่ใครจะต่อรองราคาได้นะแค่ว่าแกต่อได้ลดอีกอีกนิดนึงนะ ประมาณนี้เจ็ดนิ้วเพื่อเป็นแนวทางนะ สำหรับใครวิ่งอยู่โซนนี้แถวๆนี้ที่ไม่ได้ลงใต้นะครับก็ไม่ต้องไปถึงนู่นนะ เดี๋ยวผมลองเอารูปเก่า ขึ้นเปรียบเทียบกันให้เห็นอีกชัดๆหนึ่ง จอด้านซ้ายนะครับว่ามันเปลี่ยนแปลงไปประมาณไหน ก็เดี๋ยวผมแปะ น้ำบัตร ให้ดูอีกรอบหนึ่งท้ายคลิปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สุริยาพามทุกสวัสดีครับ โอ้สวยสวย ย้อนแสงนิดนึง ตรวจฟรีก็ตรวจ ตรวจฟรีเจ็ดวันตรวจทีนึง
ตอบแชทข่อยแน่นาบ่คือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธ